สวัสดีเพื่อนสาวคาราโนกันด้วยนะครับสำหรับ combo ในวันนี้นะฮะจะเป็น combo Demigod ฟอร์เรนนะครับที่ผมใช้ช้างนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของ combo ด้วยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเดิมที combo นี้จะไม่ได้ใช้ช้างนะฮะแต่ถ้าผมเอาช้างเข้ามาผสมใน combo นี้มันจะเป็นยังไงและโหดกว่าไหมไปชมกันเลยครับ ชนะแบบเลือดร้อยเต็ม
I can bench press 40. Look up.
Master.
My time to shine.
เข้าโหมดแล้ว ชนะแบบเลือดร้อยเต็ม ไอเทมต้องดีนะ ให้มันรู้ให้มันรู้ ให้มันรู้จัก ให้มันรู้จักว่าถ้าผมเอาจริงจะเป็นยังไง
I am the Ghost Walker. As swift as the wind, as gentle as the forest.
Here comes the
ไอเทมเราดีตั้งแต่แรกนะ เพราะฉะนั้นเราใส่ไปเลย ใส่สุดโคนไปเลยครับ ฟลอเรนติโนหายหัวไปไหนวะ
The thrill of battle.
I am the Ghost Walker.
Huh? No matter how strong the wind, I will not be blown away. Phew.
เฮ้ย ฟอร์เรนไปไหนวะ จนนะเนี่ย อย่างเงี้ยจนนะเนี่ย โดนคิวเลนโดดมาล้วงด้วย
Not be blown away.
เฮ้ย อะไรมีสมุดเขียวด้วยอ่ะ โอ้โห2ดาวด้วยอ่ะ นี่ไง2ดาวเหรอ2ดาวเหรอ ปาล์ม2ดาวเหรอ
Shall I come?
I am heaven's will.
The door to another dimension opens now!
กิลเดอร์กับแรดใครถึกกว่าวะ ต้องกิลเดอร์วะ 5,300
Another dimension opens now.
ไป เอาให้จุกเอาให้เจ็บเอาให้จำเลือด ไม่ลดครับแต่ว่าเงินเหลือ20ฟอร์เรนไม่ขึ้นเลยอ่ะรีขนาดเนี้ย มันต้องเก็บตังค์บ้างแหละ มันต้องเก็บตังค์บ้างแล้วนะ จนนะอย่างนี้จนนะ เก็บตังค์ก่อนนะ เก็บตังค์ก่อน จนครับ จนมาเห็นกับตา จนพระใจมาเจ็บ เข้าโหมดแล้วอันนี้เข้าโหมดเอาจริง
Another dimension opens now.
โอ้ my god โอ้ my god ไม่บีทด้วยตาเนี่ยผมไม่บีทด้วย
Mercy's only for the deserving.
ไม่ได้เราต้อง
I'll let my
มันมีคนแรงเบรกปะวะกลัวแรงเบรกจริงเลย
Thank you for watching over.
ถ้าตั้งใจเล่นแบบจริงจังผมจะนั่งไล่ดูบ้านอื่นเลยเว้ย
The door to another dimension.
แต่เวลาเล่นขำๆผมจะไม่ค่อยดูหรอก
Fist do the talking.
ใครอยากจัด หมากส่วนตัวก็ตามสบาย
The door to another dimension opens.
แต่ถ้าจริงจังมันก็ต้องนั่งไล่ ดูสักนิดนึง
The door to another dimension opens now. The door to another dimension opens now.
หนึ่งจิ้มโอเคล่วง โอ้โหมันมีเด้งเลือดว่ะ ต้องเร็วกว่านี้ สวย ปลาดาวชนะแล้ว อึ๊บ โอเค แพ้ไม่ได้นะครับแม้แต่เว็บเดียว ไอ้ เอาเนี้ยแหละ แรงเบเกอร์ก็ดีนะครับแต่ตอนนี้เรามีไฮยาเตะ2ดาวเราเล่นไฮยาเตะ2ดาวดีกว่า
I feel alive. Kneel before your master.
ประมาณนี้ เขาหมดแล้ว เคยดูเดอะฮักปะ แกทำให้ฉันต้องเอาจริง แกทำให้ฉันโกรธ
Dimension opens now.
อุ้ยแย่แย่นิดนิดแย่นิดนิด อุ้ย อุ้ยเกือบแล้วยอนตายไอไฮยาเตะเราตายอะเนี่ยแต่ยังโชคดีนะที่ damage เรายังถึงอยู่ งั้นนะแย่เลย
Life is... I feel alive.
The underworld's wrath cannot be stopped. Do you know true fear?
จะได้ปะวะ กูทำอะไรอยู่เนี่ย มันจะบางไปไหม
I feel alive.
เฮ้ยได้อยู่ โอเคโกเมตาไซ ไม่ใช้เนาะเทลผมไม่ใช้นี่นะ เทลมันเอาไว้ให้เด็กเล่นอะ ซื้อไว้ไหนก็ได้
The universe unfolds around me.
ซื้อไว้ไหนก็ได้
I am programmed to serve.
Hey!
I will see.
I'm Krixi. I speak for the trees.
ลำ ร้อยเต็มร้อยเต็ม
Magic pervades everything.
เกือบลืมซื้อ เราต้อง ร้อยเต็มนะครับเลือดอะ ร้อยเต็มร้อยเต็มอยู่ มีแผนจะเล่น Among Us ไหม แผนนะมีแต่ไม่มีคนเล่นด้วย <laughs> Among Us ผมอยากเล่นจะตาย ลำไปเด้ เอ้ยเอ้ยเฮียของโคตรเวอร์เลย ผมบอกตรงว่าตานี้ของผมเวอร์มาก ไม่เทลไป เอานาคอสเปิดลำละ นี่แค่ตานี้ของอย่างเวอร์เลยขอแรงมันก็อีกชิ้นหนึ่งได้ปะ ไหนก็ทรงนี้ละ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
ผมสามารถทำให้เป็นสีฟอร์เล่นได้นะเนี่ย
I want this to
I'm starving.
ผมทำเป็นสีฟอร์เล่นดีกว่าว่ะผมว่าสีฟอร์เล่นน่าจะอิมแพคกว่า เล่นสีฟอร์เล่นดีกว่า เอ๊ะใส่ได้4ชิ้นเหรอตอนนี้ นะใส่ได้4ชิ้นเหรอ เอาใส่ได้4ชิ้น โอ้โหหวานเจี๊ยวเลยบอกเลยอย่างนี้หวานเจี๊ยวเลย โอ้โห หวานเจี๊ยว ใส่ได้เป็น4ชิ้นนาคอสกูแบบยิ้มมุมปากอ่ะ <laughs> โอ้แล้วของเริ่มมาแล้ว ทำไมผมรู้สึกว่าผมอยากได้ amulet มากกว่าวะ ผิดไหมที่อยากได้ amulet มากกว่า เอา amulet ดีกว่าผมรู้สึกว่ามันไม่มีของค้ำเลย
Ah, my vigil shall never be broken.
Amulet ให้ฟลอเรนติโนไป นาคอผมเปิดลำยังไงผมก็น่าจะชิลนะเดี๋ยว wave หน้าผมจะขึ้นเวล8ละ เอา amulet ดีกว่า
Unfolds around me.
แรงเบเกอร์ใส่ให้นี่เหรอ เออรอ แกกูดูดอย่างคม อย่ามาทำให้เลือดลดนะ ทรงกำลังดีเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ถ้าผมไม่เล่นบีทแล้วชีวิตดีขึ้นเลยถ้ากูย้ายไปเล่นบีทตอนนี้กูแตกแน่ๆเลย เพราะว่าตอนนี้กำลังดีอย่าไปยุ่งกับบีทเลย
Justice reign knights to me!
I will see my destiny to the end.
ผมอยากได้
You seek my power and glory shall be mine.
ลู เมียว่ะ โหอยากให้ลูเมียเปิดบึ้มเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้นาคอสคงไม่ต้องใช้ทอยก็ได้มั้ง ให้เทนดีกว่า ผมว่านาคอสไม่ต้องใช้ทอยก็ได้ ได้ น่าจะได้นี่อยู่
The
น่าจะได้ลำอยู่
falls around me.
มีลูเมียแล้ว โอเคก็เมตาไซ อุ้ยปาล์มแตกเลย เว็บ13แตกเลยเหลือ0เชี่ยแล้วกูก็ดุดันเกิน น้องเขาก็แค่ FC ตัวน้อยๆของเราคนนึง แล้วกูดันไปใส่สเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลย ปาล์มถึงกับมรณภาพไปแล้วแตกหนึ่ง ต้องเอามากันแรงเบรกเอ้ยเอามากันนิดนึงอันตราย ใส่สุดไว้หน่อยวะ ลืมหน้าตาฟอเรนติโน่ไปแล้ว ตอนนี้ผมก็ไม่ใช้แล้วฟอเรนอะเทนแม่งบิ๊กกว่าเยอะ
Magic pervades everything.
I am heaven's will.
ไปไหนวะ ไอเพต้ากูไม่เจอหน้ามึงเลยนะ ตอนนี้ผมตั้งใจจะเล่นเดมิกอสฟอร์เรนนะครับ เพราะว่าไอเทมผมแม่งชงแบบ ชงจัดๆอะ จริงๆนาคอสถ้าใส่ทอยก็ดีนะ ให้มันแบบเป็นตัวแบกไปเลย การันตีว่ามัน แบบว่าไม่โดน CC สตันแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้คือแบบอลังการงานสร้างจัดๆ ของดี4ชิ้นเน่าชิ้นหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เน่ามากนะอันเนี้ย amulet อะ แต่ให้นาคอสเปิดลำก็ดีนะ
Relax. I'm not going to hurt you.
นาคอสเปิดลำก็ดีอะให้นาคอสเปิดลำดีกว่าวะ
Much.
ของผมเริ่มแล้ว ชักมีเก่งแล้วนะ ของเริ่มมีเก่งแล้วนะ ต้อง speed ขึ้นเวล9ไปเลยผมว่านะ เราจะได้ทิ้งห่างในเรื่องของจำนวน เผื่อเจอ อะไรนะ ยี่น่าจะได้เอามาเป็น3 mage แล้วก็หยุดได้1 unit ลืมเช็ค position เลยว่ะคงไม่เป็นไรมั้ง เชียร์แล้ว เชียร์แล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมันไม่ได้โดดหลังไอ้สัตว์ ใครวะไอ้สัตว์จ่าบุญรอด ว่าแล้วว่ามันต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้ผมไม่ได้เช็ค position ไอ้เหี้ยนาคอสมันโดดมา stop นาคอสผม ใครวะ ไอ้เชี่ยบุญรอด ไอ้เชี่ยบุญรอดมึงไม่รอดแน่กูบอกเลย บุญรอดมึง ไม่รอดแน่ โอ้ยอะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเลย นี่แล้วกัน โอ้ย แล้วนาคอสมันโดดเข้ามาหยุดตรงไอ้นี่พอดีเป๊ะเลยว่ะ โหทำกูเลือดลดด้วย โห ย
Water.
ขึ้นเลย
The light shall repel all.
ขึ้นเลย
Here comes the Axeman.
Do you know?
Face the Here comes Knights, to me!
เอ้ากูลงอะไรของกูเนี่ยลงผิด นี่มันต้องเป็นอย่างนี้นะเขาต้องโดดหลังเว้ยแล้วมันจะเก็บหมดทั้งกระดานเลย
Magic there is.
โอ้เสียดายมากเลย จบเลย จบเลยวินตีกู เสียเลือดหนึ่ง โควต้าที่หมดแล้วว่า ไม่เป็นไรผมจะใช้ สุดยอดทีเด็ดคอมโบที่หลายๆคนมองข้ามไป นะครับ นั่นคือ พี่คูฟูริแฟน พี่ช้างช้างนา ช้างนาเป็นตัวที่ทุกคนมองข้ามนะครับแต่จริงๆประโยชน์เขามีมากมาย นาคอสโดดซ้ายอีกแล้ว นั่นไง
I rule over all magic there is.
นาคอสโดดซ้ายอีก แล้ว กูว่ากูโดนคนจัดหมากใส่แล้วแหละ <laughs> สองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ รอบนี้โดนลดเยอะด้วยนะ combo คล้ายเราด้วย combo อะไรวะ คล้ายๆเราเลยนะ โดนสองรอบอีกแล้ว ไม่เป็นไร
The sun shall vanquish darkness.
เฮ้ย
จะหนีไปไหน
How may I help you?
ต้องมานั่งไล่ดูจริงๆเหรอวะเนี่ย
Magic pervades everything. Magic pervades everything.
ซ้าย อันนี้อยู่กลาง
My justice reigns supreme.
อัน นี้อยู่ขวา
The sun shall vanquish darkness.
ดีสุดก็อย่างนี้ไม่โดนใคร ได้โดนหลังแน่นอน 1,000,000%
Shall vanquish darkness.
แต่จะเล่นชิวๆซะหน่อย ไม่ต้องให้เข้าโหมด อย่าให้มีครั้งที่3นะ อย่าให้มีครั้งที่3จริงๆอ่ะนาคอสอ่ะถ้าวางกลางมันจะ safe สุดไงซ้ายขวามันจะโดดไม่ถึงแต่จริงๆถ้าหากว่าไม่อยากวางกลางก็ต้องนั่งไล่ดูอ่ะ
Magic,
ว่าบ้านไหนวางไว้ตรงตำแหน่งไหนบ้านเนี่ยเขาโดดซ้าย
magic,
My vigil shall never.
magic pervades every.
บ้านนี้ก็โดดซ้าย บ้านนี้โดดขวา
Don't worry.
I am the Ghost Walker.
ขวาหนึ่งถ้าเราอยากจะเล่นเพต้ากลางเราสามารถอนาคตไว้ขวาได้ แต่ก็ถ้าจะ play safe ก็คือไว้ตรงกลางอะแหละดีสุด
Speak my true name.
ถ้ามีครั้งที่ 3ครั้งที่4นี้ไม่ควรละ
I dare you.
เพต้าเปาเราขาด rank breaker ไป กับตัดเลือดเรายังไม่มี rank breaker กับตัดเลือด item มันดี3ชิ้นแรกเว้ย แต่ว่ามัน <laughs> เริ่มแผ่วแล้ววะ เอ้ยเรามีตัดเลือดนี่ ตัดเลือดเราอยู่อนาคตไอเทมมันทับกันอยู่ ถ้างั้นเดี๋ยวรอ ลูเมีย2ดาวเมื่อไหร่ ผมจะทำให้อิลูเมียแม่งเป็น god ให้ดู ใส่ไอเทมได้4ชิ้นเนี่ยอิลูเมีย โหดมากนะ
Justice. This.
Water.
Knights, to me!
Work for me?
This.
พี่ช้างเลยครับ แล้วทีนี้ให้พี่ช้าง ไป
Knights, to me!
อันนี้ดีกว่า
Work for me, and you'll never.
Don't worry, go on.
อ่ะ
Amuse me.
เพต้าไม่2ดาวด้วย แต่ไม่เป็นไร combo ผมคือ god ละ ค่อนข้าง god
I rule over all
เฮ้ยทำไมนาคอนไม่เปิดลำอ่ะ
is.
แต่ว่าไม่น่ามีใครทำอะไรผมได้ละ เจอช้างล้างด้วยมาเด จะไหวปะล่ะ ทำไมนาคอนไม่เปิดลำ
Justice reigns supreme.
3เดเมกอสของขนาดนี้นาคอนต้องเปิดลำนะ นาคอนไม่เปิดลำได้ไง เอาทอยแล้วกัน เฮ้ย ชิ้นนี้ดีกว่า ผมจะให้นาคอสมัน ฉายแสงกว่านี้
And
Knights!
เอาทอยออกให้ช้าง บูมซิกให้นาคอส ดู
Light is fleeting.
ดู
Darkness is forever.
เจียวหวานบอกเลยจังหวะนี้เจียวหวานแน่นอน
Darkness is forever.
ทำอะไรกูได้กูมีช้างล้างสถานะทำอะไรกูได้ เฮ้ยเฮีย <laughs> มันทำได้ปะ โอ้ย โอ้ยมันมีม้า โอเค โอเคได้ มาใช่ไหม คิดว่ากูไม่มีหรือไงม้า เชื่อม้ากูไม่มีใช่ไหม
Light is fleeting. Darkness is forever.
ขออีกสักตัวดิ ผมลุ้นอยู่ว่า ผมจะได้แหวนไหมนะ
Don't worry, I won't.
Victory means truth.
คงไม่โดนหรอกมั้ง คิดว่า ทอยไปไหนอะ
Do you know true fear?
ทอยไปไหนวะ เอ๊ะ
Such a precious,
ผมมีทอยแค่เม็ดเดียวเองเหรอ
thing.
ผมไม่ได้มีทอย2เม็ดเหรอ ทอยอยู่กับนาคอสปะ อีกเม็ดหนึ่งอะ ทำไมมันไม่ขึ้นวะ แต่มันสู้ผมไม่ได้ละโดนไปดิ ทอยหายไปไหนเม็ดหนึ่ง ทอยไปไหนวะ กูมี2อันไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยไอเทมหาย เอามีอันเดียวเหรอ เหวออะเหมือนเหวออะจำไม่ได้
How may I help you?
ถ้างั้นทอยยัดนาคอสดีกว่า อันนี้ให้ช้างไป โอเค น่าจะโอเค อุ้ยนาคอสโดดซ้ายอีกแล้วแม่งแต่ของเราได้โดนอยู่ ยังไงสมุดเขียวต้องให้มานะ อุ้ยแตกไปดิจ่าบุญรอด กูบอกแล้วมึงไม่รอดแล้วรอบเนี้ย ไปเกิดใหม่ซะ จ่าบุญรอดไม่รอดแล้ว สมมติถ้าได้แหวนมาเอาเลียน่าลงนะครับ จะเป็น perfect combo เลย ใช้ช้างได้เป็นไงเท่ปะ
I am the Ghost Walker.
ผมบอกเลยว่าบ้านเนี่ยเขาเล่นหมากชนะทางผมนะ เดมอนฮัน แต่เอาไม่อยู่หรอก เฮ้ยมีลูเมียด้วยเหรอ ต้องรีบหาลูเมียให้เจอแล้ววะ
I am the Ghost Walker.
ผมเล่นช้างอ่ะ ยังไง
Justice reigns supreme.
โอ้ยบีทเหรอวะเนี่ย เอาว่ะ3 combo ที่ไม่เหมือนกันครับ4ฟอร์เล่น ปะทะ3เดมอนฮัน แล้วก็6บีทนะครับ เรียกว่าเป็น combo ที่ไม่เหมือนกันเลยสักบ้าน
How may I help you?
วันนี้เคแตกแปดแล้วยังครับ แตกเติกอะไรไร้สาระ เมื่อไหร่เพต้าจะ2ดาวอ่ะ สมุดเขียว ไม่มีเขียว เขียวให้มา
Aim? How may I help you?
ผมเอาเทนออก ดีปะ
Let there be light.
ผมอยากเอาเทนออก ว่ะ
How may I help you?
ไม่ได้สับหมากด้วย
You.
นาคอสผมลำครับ บีท บีทเหรอ ช้างล้างเร็ว โอ้ย ช้าง ไอ้ไฟ โอเค ชนะอยู่ เนี่ยแหละ ที่ผมอยากรู้ว่าผมจะสู้ได้ไหมก็คือบ้านนี้แหละ เอ้าแล้วโดนกูไง
How may I help you?
เอ้ยเขาโดนใครอ่ะ เอาเขาโดนผมนี่หว่า ไว้โดนสำรองกูตบเรียบร้อยแตกจบหนึ่ง ครับ
How may I help you?
และนี่แหละคือ combo ก้นหีบที่ผมเก็บเอาไว้ หล่อเท่ไปดิ มันเป็น combo Demigod Battle Mage ไม่ใช่เด็มันเป็น combo Demigod Fallen นะครับ แล้วก็ใส่ ช้างไว้ตัวหนึ่ง เพื่อให้ช้างเนี่ยล้างสถานะเนี่ยเปิดเลย แล้วที่เหลือเราก็บึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มเอา นะ ถ้าได้แหวนใส่ลิเลียน่าอีกตัวหนึ่งนะ แต่ถ้าไม่ได้แหวนก็เล่นตามเนี่ย work สุดละ โหดโหดจับ สุดยอด